รถไฟมาแล้ว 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 กำลังมาพุ่นปูนปูนมาแล้วพุ่น
รูปสีก็เป็นรูปนั่นเลยรูปล็อกเก็ตเลย ล็อกเก็ต
นู่นมันมาด้านนู้นลูกมันมาด้านนู้นรอดูเห็นไหมดูธงสีเขียวมาแล้วเห็นไหม เจ้าหน้าที่อันธงสีเขียวแล้ว น่ะเสียงมาแล้วเห็นไหม มาแล้วนะน่ะน่ะเสียงมาแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้นไปดูเก้าอี้จะตก เห็นไหม เห็นไหมรถไฟ ว้าว เห็นไหมขึ้นรถไฟเห็นไหมเห็นปะอันนี้ขึ้นรถกระแลน
ไป
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมมากใช่ไหม
แมน